สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจ New Insight ที วี ที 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 วี ทีวีออนไลน์ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเชษฐ์สุบรรณแสงพันธ์ ที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมายสำนักงานกฎหมายสยามรพีครับ วันนี้เราพบกันในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ที่ผ่านมา รัฐบาลได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเป็นอันเสร็จสิ้นในพิธีการนะครับและต่อไปนี้ก็จะเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มในการบริหารชาติบ้านเมือง วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี ท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ได้ออกมาแถลงข่าว กับสื่อมวลชนด้วยตนเองนะครับประเด็นที่น่าสนใจมีหลายประเด็นครับเช่นพักหนี้เกษตรกรและธุรกิจรายย่อยสามปี เปลี่ยนแปลงการจ่ายเงินเดือนข้าราชการ เป็นเดือนละสองรอบ ลดค่ากระแสไฟฟ้า ลดราคาน้ำมันเป็นต้น รายละเอียดนั้นไปติดตามท่านนายกเศรษฐาทวีสินแถลงข่าวด้วยตนเองที่ทำเนียบรัฐบาลเชิญครับ
เพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นต่าง ในเรื่องรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ เห็นชอบให้คุณ ภูมิธรรมเวชยชัย ท่านรองนายกคนที่หนึ่ง เป็นผู้รับผิดชอบแต่งตั้ง คณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติ โดยยึดเอาแนวทางของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสำคัญ และใช้เวทีรัฐสภาในการหารือรูปแบบแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและประชามติเพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนร่วมออกแบบกฎกติกา ที่เป็นประชาธิปไตยร่วมกัน ที่สี่มีการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะครับเรื่องนี้ก็สอดคล้องกับนโยบายที่เราหาเสียงไป นะครับเป็นเรื่องของการ ดึงศักยภาพของ ประชาชนชาวไทยทุกคนออกมานะครับเพื่อเสริมสร้างรายได้เพิ่มโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนครับ เรื่องการพักหนี้เกษตรกร นะครับก็มีการ ตกลงกันนะครับว่าจะมีการพักหนี้เกษตรกรและธุรกิจขนาดเล็กเป็นระยะเวลา สามปีนะครับ เรื่องที่เจ็ดเป็นเรื่องที่เราไม่มีเคยพูดคุยกันผมไม่ผมไม่ได้มีการ แย้มถึงเรื่องนี้เลยแต่ว่า ผมตระหนักดีครับว่าเรื่องของกระแสเงินสดของทุกๆคนในกระเป๋าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราถึงมีการดำริให้การให้เปลี่ยนการจ่ายเงินข้าราชการ จากเดือนละหนึ่งรอบ เป็นเดือนละสองรอบ นะครับโดยรายละเอียดก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง โดยคาดว่าจะมีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าเป็นต้นไป ต้องมีการแก้ไขระบบอะไรหลายๆอย่างถึงทำเลยไม่ได้นะครับ เรื่องนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นเรื่องบรรเทาทุกข์ให้กับข้าราชการชั้นผู้น้อยได้เยอะพอสมควร ถ้ามีการจ่ายเงินเดือนสองรอบจะได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะครับไม่ต้องคอยถึงสิ้นเดือนก่อนก็จะมีเงินแบ่งจ่ายออกมานะครับ เรื่องค่าไฟ เป็นนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเรามีการพูดคุยกัน นะครับ ลดค่าไฟฟ้าเป็น สี่จุดหนึ่งศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง นะครับซึ่งจาก สี่บาทสี่สิบห้า นะครับซึ่งอันนี้ก็ผมเชื่อว่า เยอะกว่าที่พี่น้องคาดไว้นะครับ เริ่มในรอบบิลเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป นะครับ ลดราคาน้ำมันดีเซล ซึ่งเป็น ค่าใช้จ่ายสูงสำหรับภาคขนส่งนะครับ ให้ต่ำกว่า สามสิบบาทต่อลิตร เข้าใจว่าจะเริ่มต้นได้วันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคร่าวๆที่ผมพิกมาว่าเป็นไฮไลท์สำหรับการประชุมครม.นัดนี้ นะครับเดี๋ยวคณะโฆษกจะมีการ แถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ